รู้สึกประทับใจมากๆ และก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานวันนี้ ต้องบอกเลยว่าปกติก็รักประเทศไทยอยู่แล้ว แต่พอวันนี้ได้มาร่วมงาน รักมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากก็คือมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย แบบงงเลย
โอ้เป็นรถที่ขับสนุกมากครับ แล้วก็ประสิทธิภาพต้องบอกว่าตั้งแต่ใช้รถมาผมว่า Deepal นี่คือแบบให้มาครบมาก ลูกเล่นการใช้หรือว่า option ต่างๆโอ้โหรถมันฉลาดมากอ่ะ
จนตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ครบเลย
option เยอะจริงๆ สำหรับกิจกรรมวันนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์กับอาจารย์เผ่าทองให้ความรู้เราเต็มที่มาก ซึ่งบอกว่ามันเป็นการมัดรวมข้อมูลทั้งหมดในวันเดียวแบบอธิบายแล้วเข้าใจง่ายครับ
การดีมากครับ อาหารอร่อย ได้ความรู้เยอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องรถนะครับให้นึกถึงไพรมัสก่อนเลยครับ การบริการดี service เยี่ยม มาที่เดียวครบหมดนะครับที่เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลครับ นึกถึงรถอยากใช้รถไฟฟ้า อยากใช้รถรถยนต์นะครับ นึกถึงไพรมัสอันดับแรกเลยครับ
ครับ เซลล์เซลล์ก็น่ารักฮะ
เซลล์น่ารักครับ
<laughs>
วันนี้เราไปเที่ยวกับไทยมัสด้วยกันนะครับเราเริ่มต้นที่ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินที่เกาะเกิดอยุธยานะครับซึ่งก็รวบรวมนะครับผลงานเครื่องเงินเครื่องทองของมีค่าต่างๆโดยฝีมือของลูกชาวไร่ชาวนานะครับที่เป็นสมาชิกของศิลปาชีพนะครับซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยได้ทรงก่อตั้งขึ้นมาเมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้วแล้วก็ในภาคบ่ายนะครับเรามาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเรามาชมกรุเครื่องทองโบราณที่มีอายุตั้งแต่หกร้อยปีนะครับลงมาวันนี้เราสนุกสนานกันทั้งวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปก็ขอเชิญท่านมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับชาวไทยมัสนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องรถก็ขอให้ไทยมัสได้ดูแลทุกท่านด้วยตัวของไทยมัสเองเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ผมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมวันเดียวเที่ยวไทยกับ Primus นะครับวันนี้เป็นเรื่องของเปิดตำนานกรุทองสมัยอยุธยานะครับมั่นใจว่าลูกค้าคงจะได้ทั้งความสุขและก็ความรู้ทางด้านเกร็ดประวัติศาสตร์จากท่านอาจารย์เผ่าทองทองเจือไปนะครับคอยติดตามนะครับ Primus จึงมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายที่เป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวกีฬาหรือการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นี้นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องรถให้ Primus ดูแลครับ
เรื่องรถให้ Primus ดูแล